สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ วันนี้ตามหัวข้อเลยค่ะว่าอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นั่นเองทำบัตรเครดิตได้แล้วค่ะกับธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นั่นเองนะคะ ต้องเท้าความไปก่อนว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่จะทำบัตรเครดิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถ้า 1 คุณไม่ใช่พนักงานประจำ 2 คุณต้องมีสลิปเงินเดือน อันนี้สำคัญหัวใจหลักเลยนะ 3 ต้องมีเงินเดือนตายตัวนะคะ 4 ก็คือมี statement นะ อย่างที่ 5 นี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ ถึงจะทำบัตรเครดิตได้นะคะ แต่พูดได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ปลดแอกเลยค่ะสำหรับธนาคาร SCB ค่ะ ให้อาชีพอิสระนั้นได้ทำบัตรเครดิตกันได้ง่ายๆเลย บางคนก็บอกว่าเอ๊ะปกติเนี่ยอาชีพอิสระก็ทำได้นะ แต่เพียงแค่จะต้อง1เลยต้องใช้ เขาเรียกว่าหลักฐานการเสียภาษี 2 เลยจะต้องมีจดทะเบียนการคงการค้าหรือเปล่า 3 เลยจะต้องมีเงินฝากต้องตั้งแต่ 4-5 หมื่นขึ้นไป 5 จะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอะความแน่นอนนู่นนี่นั่นถึงจะประกอบกับการขอบัตรเครดิตได้ ซึ่งค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากๆสำหรับอาชีพอิสระในการขอสินเชื่อในการขอบัตรเครดิตของธนาคารต่างๆนะคะ เพราะว่าต้องใช้ทวี50ต้องใช้เอกสารต่างๆมากมายเป็นปึกๆเลยถึงจะได้บัตรเครดิตนะ แต่ตอนนี้ธนาคาร SCB ง่ายนิดเดียวค่ะ ง่ายแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่จะมาสอนการสมัครสินเชื่อบัตรเครดิตของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นะคะ ข้อแรกเลยจะต้องเป็นลูกค้าของธนาคาร SCB นะคะ เป็นลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เปิดบัญชี แล้วก็มีเงินเข้าเงินออกนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ 40,000 บาทขึ้นไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่า 2-40,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็พยายามให้มีเงินเข้าเงินออกเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใช้บัญชีประจำเลย รับรองว่าคุณทำได้ง่ายๆแน่นอนค่ะ แล้วก็มี SCB Easy นะ เป็นแอปสำหรับธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำแบบไหนนะคะ แอดมินลองแล้วด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ นี่เข้าไปที่ SCB Easy ค่ะ นี่เพื่อนๆจะเห็นข้างล่างนะคะ จะเป็นแบนเนอร์ค่ะ ที่เลื่อนได้นะ อันแรกก็คือนี่เลย บัตรเครดิตนะคะสำหรับอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นั่นเองนะคะ นี่กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดให้อ่านนะคะ ก็จุดเด่นหรือว่าการสมัครบัตรเครดิต SCB ที่ยิ่งคุ้มนะคะ ยิ่งรูดยิ่งคุ้มค่ะ แล้วก็อ่านจุดเด่นของเขานะคะ ว่าดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่นะคะ เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วก็กดเข้ามาที่สมัครเลยนี่ค่ะ ก็จะมีหน้าแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกค่ะนี่เลือกบัตรนะคะว่าต้องการแบบไหนต้องการเป็นแบบ แพลทินัมหรือว่าเป็นแบบไหนที่ถูกตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนเนี่ยกดเข้าไปเลย แต่ก่อนที่จะกดเนี่ยอยากจะเลือกเนี่ยก็ไปอ่านรายละเอียดได้นะคะ ลอง search Google ดูค่ะว่าบัตร SCB บัตรเครดิตของ SCB เป็นอย่างไร แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่คือวงเงินของบัตรนะ นี่ วงเงินของแต่ละบัตรจะอยู่ที่ 42,000 นะคะ นี่ทุกตัวค่ะ ทุกบัตรก็จะมีวงเงินอยู่ที่ 42,000 เพื่อนๆจะเลือกลบลงหรือว่าจะให้มันเหลือแค่ 30,000 หรือจะเอาเต็มที่ 42,000 ที่เขาตั้งไว้ให้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาดูจากเงินเข้าเงินออกเนาะ นี่ของแอดมินก็มีเยอะพอสมควร เงินเข้าเงินออกนะ ก็พยายามใส่เดินบัญชีให้สวยอะค่ะ ไม่ได้ว่ามีรายได้อะไรมากมายหรอกค่ะ จากนั้นพอตกลงก็ไม่ได้ลบตัวเลขเงินเอาที่เขาตั้งมาให้เลยก็กด ยอมรับเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เขาก็จะลิงก์ต่อที่บัญชีเราเลยนะ เชื่อมต่อที่บัญชีเรา แอดมินแนะนำว่าจ่ายจำนวนเต็มนะ เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยเราจ่ายขั้นต่ำได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียส พอกดที่จำนวนเต็มแล้วนี่จะมาหน้านี้นะ อันนี้สำคัญค่ะ ก็คือข้อมูลนะคะ เป็นข้อมูลที่จะต้องกรอกลงไปไม่เยอะหรอกค่ะ อาชีพ บางคนถามแอดมินว่าอาชีพอิสระมันไม่มีในนี้ เนี่ยอะเลือกดูมันไม่มีอาชีพอิสระนะ จะต้องทำอย่างไรล่ะ เดี๋ยวกลัวไม่ผ่าน ไม่ต้องกลัวค่ะ นี่ข้างบนจะมี Search Engine อยู่นะคะ ตัวกรอก Search ด้านบน เพื่อนๆพิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่าอิสระนี่ แล้วก็พิมพ์ต่อตรงนี้เลยนะคะว่าเพิ่ม อิสระนี่เป็นอาชีพอิสระนะคะ กดเพิ่มเข้าไปนี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวค่ะ กรอกข้อมูลให้ครบ เขาเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ค่อยๆอ่านค่อยๆกรอกนะ ส่วนมากไม่ค่อยได้กรอกอะไรมากมาย นอกจากที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่บ้านที่อยู่ที่ทำงาน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญก็คืออีเมลนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปก็จะคือข้อมูลของ ไปกรอกข้อมูลการติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเหมือนที่แอดมินบอกไปนะคะ ที่อยู่ของบ้านที่อยู่ที่ต้องส่งเอกสารปัจจุบัน หรือว่า อีเมลเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็กด ไปขั้นตอนต่อไปก็คือ recheck นะคะ เป็นการตรวจสอบข้อมูล เพื่อนๆอ่านว่าเราเนี่ยได้พิมพ์ข้อมูลอันไหนตกหล่นไปบ้าง อันไหนผิดพลาดนะคะ ก็แก้ไขตรงนั้นเลย ถ้าเกิดว่า recheck แล้วไม่ผิดพลาดก็กด สมัครได้เลย จากนั้นนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ ของสินเชื่อนะคะว่าคำขอสินเชื่อบัตรเครดิตของคุณสำเร็จแล้วนะ ก็รอทางธนาคารติดต่อกลับมาว่าจะเอาเอกสารอะไรเพิ่มเติมไหม แต่ณปัจจุบันตอนนี้ของแอดมินยังไม่ได้ขอเอกสารใดๆเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว บอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าเครดิตดี นั่นหมายความว่าเราไม่ติดเครดิตบูโรนะ และที่สำคัญก็คือมีเงินเข้าเงินออกตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไป ถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งดีค่ะ เข้าเป็นประจำค่ะ ทุกๆเดือนค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำอาชีพอะไรก็ตาม หรือว่าเราเอาเงินเข้าเงินออกทำให้ statement สวยหรูแบบนี้ รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตกันว่าสรุปแล้วเนี่ย ผ่านหรือไม่ผ่านได้บัตรเครดิตไหม แต่แอบกระซิบก่อนนะว่ามีเปอร์เซ็นต์จะได้สูงมากนะ <laughs> เอาเป็นว่าลองไปสมัครกันดูค่ะสำหรับใครที่ใช้ SCB อยู่แล้วเนี่ยมีบัตรเครดิตไว้ก็อุ่นใจในหลายๆเรื่องถูกไหมคะใช้ถูก ก็มีคุณค่ะใช้ผิดก็มีโทษนะคะสำหรับบัตรเครดิตเพราะว่าดอกเบี้ยก็ค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวยิ่งดอกเบี้ยผิดนัดนะคะยิ่งสูงเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่ายังไงไปลองกันดูนะคะถ้าเกิดใครมีคำถามสนใจหรือว่าอะไรยังไงลองถามใต้คอมเมนต์ดูเดี๋ยวแอดมินจะเข้ามาตอบให้แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เร็วนะคะไปติดตามได้ที่เพจ Channel by การค่ะเพจ Facebook นะคะชื่อเดียวกับทางช่อง YouTube นี่แหละแล้วก็ inbox เข้ามาแอดมินจะเห็นง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วยนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะฝากช่องชีวิตติดทนายด้วยค่ะแล้วก็เพจ Channel by การอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นช่องใหม่นั่นก็คือโค้ด รีวิวจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับเนี่ยแหละค่ะแอปพลิเคชันการขอยืมเงินต่างๆนานานะคะแต่ว่าจะแบบรูปแบบของการเห็นหน้าแอดมินด้วยลองไปติดตามกันดูนะคะถ้าเกิดใครที่มีปัญหาสงสัยอะไรยังไงเดี๋ยวไปที่ช่องนู้นได้ค่ะเพราะว่าก็จะสอนเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ